แล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย บ่นเรื่องคนอื่นเปล่าๆแบบเนี้ย คิดเรื่องตัวเองซะมั่งสิครับ นายทำอะไรของนายนะรู้ไหม คุณโอซากิอันตรายกว่าผมซะอีกนะ นี่ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย อะไรเล่า ปล่อยสิครับ ผมโกรธอยู่จริงๆนะเนี่ย
ชอบ
นี่อย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะครับ
ชอบนะ
หนวกหูนะผมจะนอนแล้วนะ
ฉันชอบนายนะ
อะไรเล่า
ไม่ว่านายจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม ยังไง
เอ๊ะ
ฉันก็จะไม่ปล่อยนายไป
คุณอุซากิ
ถึงนายจะหนี ฉันก็จะจับนายขังเอาไว้
เฮ้ย นั่นมันไม่ดีนะครับ
ฉันรู้
เอ๊ะ คุณอุซากิเป็นอะไรเหรอครับ แปลกๆนะครับวันเนี้ย
มิสกิ จูบฉันทีสิ
นะ เอ๊ะ ทำไมล่ะเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจ มันเหนือชั้นเกินที่ผมจะทำได้เปิดไฟก่อนดีไหม มืดๆแบบนี้มันไม่ค่อยจะดีนะครับ หยุดนะคุณอุซากิ เป็นอะไรเนี่ยทำ หยุดนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ วันนี้แปลกๆจริงๆนะครับ เอ๊ะ